การฟังเทศน์ ที่จะให้ได้ความ เป็นของลึกแลบละเอียดอยู่ ถ้าฟังเทศน์ไม่เป็น ก็จะ ได้แต่เพียงเปลือกเปลือกขึ้นตื้น ถ้าฟังเทศน์เป็น ทำใจให้สงบ เพราะธรรมะเป็นของสงบ ทำใจให้อยู่นิ่ง จึงจะรู้เรื่อง ในการฟังธรรมเทศนา ให้ตั้งใจฟังโดยเฉพาะ แต่อย่าจะ ไม่ให้จิตฟุ้งซ่าน ถึงส่งไปตามกระแสเทศนานั้น ก็ให้ควบคุมอยู่ อย่าให้ส่งไปในเรื่องอื่น นั่นแหละจึงจะได้ความ ฟังสักแต่ว่าฟัง ไม่สนใจไม่เอาใจใส่ ได้หรอกคำพูดคำจาเล็กๆน้อยๆ เอาไปพูดต่อไปก็ได้ แต่ไม่เข้าถึงใจ พุทธศาสนา นี้สอนเข้าถึงใจ เพราะใจนั้น เป็นที่เป็นบ่อเกิดของกิเลส และบ่อเกิดของบุญกุศลต่างๆ เป็นบ่อเกิดของกิเลสบ่อกุศลต่างๆ หรือหากจะบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ที่ตรงใจนั้น เทศอื่นไกลไม่ใช่ เทศที่ไหนที่ไหนก็ไปเถอะ รวมลงที่ใจแห่งเดียว จะพูดถึงเรื่อง การปฏิบัติ ซึ่งสมัยเดี๋ยวนี้ มีคณาจารย์หลายท่านหลายองค์ สอนแปลกๆต่างๆ หลายเรื่องหลายอย่าง โดยความอนุมานเอาก็มี โดยความเข้าใจตนเองก็มี โดย คิดนึกส่งไป คิดกรองไป แล้วก็เอา ความคิดของกรองตนนั่นน่ะ มาสั่งสอนอบรมคนอื่นต่อไปก็มี ไม่เข้าถึงแก่นสารของพุทธศาสนา ถ้าพูดถึงเรื่องแก่นสารของพุทธศาสนาแล้ว ไม่หนีจากหลักคือตัวใจ เหตุนั้นการสอนอบรมทั้งหลายทั้งหมด ที่สั่งสอนไปมากมาย ถ้าจะสรุปรวมใจความแล้ว ก็ไม่หนีจากใจ แต่เขาจับใจไม่ถูก ท่านผู้สอนทั้งหลายจับใจไม่ถูก สอนลงที่ใจเนี่ยแต่จับใจยังไม่ทันถูก จึงสอนมากมาย ถ้าจับใจถูกจุดนั้นแล้ว ไม่มีมากอะไร ทำทั้งหลายลงสู่อันเดียวหมด จะหัดภาวนาเรื่องพุทโธก็ดี เรื่องสัมมาอรหังก็ดี เรื่องยุบหนอพองหนอก็ดี บางคนก็ ไม่ต้องทำอะไรทั้งหมด ปล่อยวางเฉยๆนั่นก็ดี หมายความถึง อบรมสติอันเดียว ถ้าตั้งสติอบรมใจอันเดียว เมื่อรวมเป็น อบรมสติไอ้ตั้งสติอบรมจิตอันเดียว แน่วแน่อยู่กับ ไอ้ลมไอ้จิตอันนั้นแน่วแน่อยู่ กับสติ ควบคุมมาอยู่เพียงแค่นั้น แล้วมันจะรวมลงเข้าไปเป็นใจ คือผู้รู้สึก แต่ไม่นึกไม่คิด ใจนี่คือผู้นึกผู้คิดไอ้จิตนี่คือผู้นึกผู้คิด แต่ใจนี่ไม่มีนึกคิด มีแต่คนรู้ความรู้เฉยๆจะรวมนั้นแห่งเดียว คำข้อนั้นจะถูกไหม ถูกตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไหม ถูก รับรองว่าถูกทีเดียว ตอนพระพุทธองค์จะนิพพาน ท่านบอกปมาเดนะสัมปาเดทะ ภิกษุทั้งหลาย จงแยกความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เขาไม่ประมาทก็คือมีสตินั่นเอง การที่มีสติเป็นผู้ไม่ประมาท อยู่ทุกขณะอิริยาบถ สติเลยกลายเป็นมหาสติปัฏฐาน ท่านพูดถึงเรื่อง สติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม อาการของ รักษาสติ ไม่หนีจากสี่อย่าง กายคือรูปกายนี่เวทนาก็คือกายนี่แหละ ไม่ใช่เวทนาไม่ใช่เกิดจากอื่นไกลเกิดจากกายนี่แหละ จิตกับทุต พูดตั้งสติกำหนดจิตนั่นแหละ อันนั้นแหละเป็นธรรม รวมลงเป็นอันเดียวกันแต่พูดแยกออกไปเป็นอาการ นั่นเรียกว่าถูก ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ว่าสอนไปหลายเรื่องหลายอย่าง อธิบายมามาก แตกต่างไปกับ ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาแล้วเรียน ผู้ที่ไม่รู้ ก็ตื่นเต้นกันไปงมไป ตะคุบไป เห็นเงาตรงไหนก็ตะคุบไป ตะคุบเงาไม่ได้ตัว อันถ้าหากว่าจับตัวแล้วเงามันก็ อยู่ที่ เหมือนกับเราวิ่งตามเงา วิ่งไวเท่าไรมันก็ยิ่งวิ่งเร็วเท่าไรก็ยิ่งเร็ว ถ้าหากเรายืนอยู่จับตัวมันได้แล้ว เงามันเลยยืน มันอยู่คงที่ ถ้าเราจับจิตตรงนี้แล้ว เป็นปัจจุบันอยู่ รู้อยู่เฉพาะปัจจุบันมันจะมีไหน เรื่องอื่นมันมีอะไร ความโลภความโกรธความหลงมันก็ไม่มี แท้มีความโลภความโกรธนะ แท้มีความโลภความโกรธความหลงหรอก มันอยู่เฉยๆมันจับใจได้แล้วโลภโกรธหลงหายไปไหนไม่ทราบ ท่านจับใจไม่อยู่ ใจนั่นแหละเป็นผู้สร้าง ความโลภความโกรธความหลง ความรักความชัง เกลียดโกรธต่างๆใจนั่นเป็นคนสร้าง พุทธศาสนาจึงว่า รวมลงที่ใจอันเดียว พูดมากไปเถอะพูดไปเท่าไรก็พูดไปเถอะ พูดอาการของใจทั้งนั้น คืออาการของใจได้แก่จิต บางคนนั่นก็ต้องการอยากจะเรียนรู้ต่างๆมากมาย รู้แล้วจึงจะปฏิบัติ ถ้าไม่รู้จะปฏิบัติได้ยังไง เรียนรู้แล้วแทนที่จะปฏิบัติเราไม่ปฏิบัติ ได้เรียนเฉย ไม่มีการปฏิบัติ การที่ฟังนี่เรียกว่าเรียน ฟังแล้วทำตามเรียกว่าปฏิบัติ เอาเลยตรงนี้เลย เรียนได้สิ้นสงสัย หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วยังปฏิบัติสิ้นสงสัยแล้วก็ต้องปฏิบัติ มาสมัยหนึ่งซึ่ง พระผู้ใหญ่ท่านสอนกัน มหาบาเรียนเท่านั้นแหละ ที่เรียนจบ ประโยคแปดประโยคเก้านั่นแหละสำเร็จมรรคผลนิพพาน พระไตรปิฎกอยู่จบหมดผลนั่นเลยเรียกว่าสำเร็จแล้ว มันสำเร็จอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราว เรียนไปก็ยิ่งสงสัยใหญ่โตโมทาน มีแต่เรื่อง ส่งมีแต่เรื่อง สายไป มันไม่หยุดยั้งให้ พระพุทธเจ้าธรรมะถ้าถูกทำคำสอนพระเจ้าแล้ว หยุดทันที ทันที คิดอะไรพิจารณาได้หยุดลงหมด มันรวมลงหมดเลย เรียนตามโลกเรียกว่าส่งสายไปตามโลก ไม่มีที่สิ้นสุด เรียกว่าโลก มันวงกลม มันหมุนรอบตัว เรียนไป พิจารณาไปค้นคว้าไป ลงของเก่านั่นแหละ จะลงไหน โลภโกรธหลงของเก่านั่นแหละ โลกธรรมกับของเก่า มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทา มันมาลงของเก่านั้น มันไม่พ้นจากนั้นไป เกิดในกามภพ กามโลก มันก็วนเวียนอยู่ในกามโลก มันจะไปได้พ้น คนนี้ค่อยมาสร้างภพสร้างชาติ มาเกิดอยู่นี่ไม่มีที่สิ้นที่สุดก็เพราะมันอยู่ในกามโลกกามภพมันวนเวียนอยู่นี่ เกิดมาแก่เฒ่าชราตายเป็นหนุ่มเกิดมาอีก มาเป็นหนุ่ม เป็นสาวเกิดขึ้นมาแล้ว แก่เฒ่าชราตายเป็นหนุ่มอีก มาเป็นเด็กเป็นเด็กเป็นหนุ่มมาอีก อันนี้มันเวียนนี่ ความคิดกับของเก่า ไม่นอกไม่นอกเหนือจากโลกนี้ไปไหน ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าคิดไปรวมลงได้ รวมลงอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีสาระแก่นสารอะไรหมด หมดเรื่องหมดราว อนัตตาไม่มีสาระ อนัตตาไม่ใช่ไม่มีตัวตน มีตัวตนอยู่อนัตตา ถ้ามีตัวตนจะเรียกว่าอนัตตาได้อย่างไร ที่ไม่เป็นอนัตตาเพราะเหตุมันมีสาระ อย่างตัวเรา หาสาระไม่ได้ พอไม่ได้สอนไม่ฟัง แก่เฒ่าชราไป ชำรุดทรุดโทรมไป เปื่อยเน่าเป็นดินน้ำไฟลม เป็นสภาพเดิมของมัน สภาพของเดิมมันเป็นยังไงมันก็เป็นไปอย่างนั้น มันปรุงมันแต่งขึ้นมา สภาพมันนั้นมันแต่งเป็นรูปเป็นร่าง เป็นหญิงเป็นชายเป็นหนุ่มเป็นแก่ ในผลที่สุดลงสภาพตามเดิม มันยังเป็นอยู่อย่างนั้น เรียกว่าอนัตตา มันลงจุดนี้มันรวมลงจุดนี้ จึงว่าคิดไปไม่มีทางไป มันสรุปรวมได้อย่างนี้ ของจริงเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านเรียนของจริง ค้นคว้าหาของจริง ใครจะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะรวมเอาของจริงของเขา ทีติภูตัง ของเป็นอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ของใครทั้งหมด ดินน้ำไฟลมเป็นอยู่อย่างนั้น แล้วก็มีทีติญาณัง ความรู้ก็เป็นอยู่อย่างนั้น รู้ของเป็นจริง นี่ว่าทีติ ญาณัง รู้ของเป็นจริง มันเป็นอย่างนั้นนะใครจะว่าไงล่ะคะนี่ ใครจะว่าอะไรต่อไป มันไม่มีอันว่า ไม่มีอันพูด พูดไปก็พูดของเก่ามัน พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ เรายังเชื่อมัน ว่าคำสอนขององค์ ลงอันเดียว ลงที่จิตอันเดียวเป็นสมมติบัญญัติ ว่าเรื่องทั้งหลายเท่านั้น มารวมอยู่ที่เดียวหมด จิตตัวนี้ ที่มันแผ่ขยายกว้างขวางออกไปก็ไปไปออกจากนี้ทั้งนั้น สร้างบ้านสร้างเรือนสร้างวัดสร้างว่า สร้างไร่สร้างนาสร้างเรือกสร้างสวน คันถ้าผู้นี้ไม่มีแล้วมันก็ทำไม่ได้ ผู้นี้มีใช่แล้วก็ทำได้หมด ถ้าผู้นี้หมดแล้วก็หมดเรื่องนั้นทิ้งหมดของมันก็ทิ้งเหมือนกันกับของผู้นี้ สร้างตนสร้างตัวสร้างอัตภาพร่างกายขึ้นมา ก็เพราะผู้นี้แหละเป็นคนสร้าง สร้างตัวนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็สร้างอันอื่นต่อไป เมื่อตัวนี้มันหมดแล้วก็ มันหมด สภาพมัน อยู่ไม่ได้ก็แตกสลายไป ของมันก็หมดอยู่คงที่ ที่ทำมากมายเรื่องหลายนะอันไหนก็ว่าของเราของเราหมด พอตัวนี้ดับเท่านั้น หมดเรื่อง พอตัวนี้สลายไปเมื่อนั้นก็หมดเรื่อง ทำคำสอนพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ให้เข้าใจรู้จริงของจริงอย่างนี้ ตามเป็นจริงอย่างนั้น พระพุทธเจ้าไม่สอนของจริง ไม่ใช่ไม่สอนของของไม่จริงสอนของจริง แต่เราไม่เห็นจริงตามพระพุทธเจ้า แต่เราไม่เห็นจริงตามคำสอนของพระองค์ จึงพากันหลงงมงายอยู่เรื่อยไป เอาละ ใจให้สบายสบาย อย่าไปโกรธไปเกรงมัน วางลงไปเฉยๆวางลงตรงกลางนั่นแหละ ไม่ใช่กลางทำอกไม่ใช่กลางที่ไหน มันไม่มีหรอกไม่มีอกหรอก ไม่มีตรงนั้นตรงนี้อะไรหรอกใจ วางเฉยๆมันหักลงเองมันหรอก เอาไว้ตรงกลางคำว่ากลางในที่นี้นั้น ความดีก็ไม่เอาความชั่วก็ไม่เอา หยาบละเอียดก็ไม่เอา ความโลภความโกรธความหลงไม่เอาทั้งนั้น ถ้าหากว่าจะสมมุติ รักไว้ข้างหนึ่งชังไว้ข้างหนึ่ง ให้ไว้ตรงกลางนั่นนะ ไม่ใช่กลางทำอก กลางไหนก็ตามมันเถอะ มันอยู่ตรงกลางนะอันนั้นเอานั่นแหละ ทำใจให้สบายสบาย ถ้าหากมันไม่อยู่ จับตรงนั้นแล้วถ้าหากไม่อยู่นึกพุทโธ คำบริกรรมว่าพุทโธ หรืออานาปานสติก็ได้ มันอยู่เพื่อเป็นจุดหมาย มันอยู่ก็รู้มันไม่อยู่ก็ให้เข้าใจว่ามันไม่อยู่ แล้วจะได้ดึงเข้ามาไว้ตรงนั้นน่ะ ถ้ามี จุดหมาย มันหนีก็ไม่รู้มันอยู่ก็ไม่เข้าใจ เอาของกลางๆนั่นแหละ ตั้งจดจ่อตรงนั้นน่ะ สติผู้ ดูแลรักษา คุมระวัง ผู้ที่ไปเห็นนั่น มันอยู่หรือไม่อยู่นั่นเรียกว่าสติ ระวังอยู่นั่น สติคุมอยู่นั่นแหละ เอาตัวนั้นใช่ก่อน ให้มันมั่นแน่วแน่ใช่ก่อน ถ้ามั่นแน่วแน่ลงอันเดียวแล้วอยู่ในที่เดียวแล้ว มันจะปล่อยวางเองแล้ว ลืมหายไปไหนไม่ทราบพุทโธหรืออรหังอะไรไอ้หรือพุทโธหรืออานาปานสติ อย่าไปจับมาอีก พุทโธเลยอานาปานสติ มันปล่อยวางอะไรมันสงบนิ่งแน่วแล้ว ให้มองดูคุณนั่นเนี่ย ถ้าหากว่ามองดูอยู่นานๆ มันจะค่อยคลายออกมาดอก คลายไปทางดีก็ดีคลายไปทางชั่วก็ดี รู้ตัวในขณะนั้น มันหยาบละเอียดรู้ตัวในขณะนั้น ให้ดูเท่านี้เสียก่อน นั่นเรียกว่าปัญญา รู้ตัวนั่นน่ะดีก็รู้คนอื่น เห็นตัวนั่นน่ะดีก็เห็นคนอื่น เห็นชั้นฟ้าสวรรค์เห็นเทพธิดามารพรหมไม่เป็นประโยชน์ นั่นเห็นเรานี่มีประโยชน์มาก แก้ไขตัวของเรานี่มีประโยชน์มาก เห็นเทพพระบุตรเทพดาพูดผีปีศาจ ไม่ได้ มาแก้ให้เราหรอก เราเห็นเราเราแก้เราเอง เห็นเทพพระบุตรเทพธิดาเห็นอินทร์เห็นพรหม เราก็จะมาอยู่เมืองมนุษย์นี่แหละ รับทานอาหารกับมนุษย์นี่แหละ อยู่กินกับมนุษย์นี่แหละ ตายก็ตายในมนุษย์เนี่ยไม่ได้ไปสวรรค์แล้วไม่ได้ไปเห็นอินทร์พรหมไม่ได้ไปอยู่กับเขาหรอก คนเรามักฝักใฝ่ แต่ของไม่มี ของมีอยู่ไม่เอา นั่นแหละมันจึง ไม่ได้ดิบได้ดีกับเขา ของที่มีอยู่ตัวของเรามันมีอยู่เห็นอยู่นี่ ไม่เอา คนเรากันเอาตรงนี้มันก็ดีหมดทันที ถึงมาดีก็ค่อยไม่ดีจริงๆก็ค่อยดีขึ้นมาหน่อย ค่อยรู้ตัวขึ้นมาหน่อย มองดูใจของเรามองดูจิตของเรา เห็นจิต ดีชั่วหยาบละเอียดอะไร มันทั้งเห็นดอก ชำระกันลงตรงนั้นเนี่ย ฉะนั้นจึงให้พากัน ดูจิตของตน ให้วางจิตลงอย่างจิตกลางๆนี่แหละแต่ก่อน วางกลางๆไม่เอาดีเอาชั่วหยาบไป ไม่มี หยาบไว้ข้างหนึ่ง ละเอียดไว้ข้างหนึ่ง สมมติว่า ชั่วไว้ทั้งทั้งทั้งซ้ายซะดีไปทั้งขวาซะ ตั้งใจตรงกลางๆแล้วเอาพุทโธไปใส่ตรงนั้นนะ เอาวันนั้นไปใส่พุทโธพุทโธ ให้มองดูตรงนั้นนะ เอาเท่านี้แล้วก่อน